ชิ้นสุดท้าย
เอาอาหารมาเพิ่มอีก
เจ้าค่ะ นี่เจ้าค่ะ
ไม่แซ่บให้มันรู้ไป
คราวเนี้ยต้องถูกใจแล้วแหละ
อืม ก็แซ่บดี เฮ้ย แต่ มีแซ่บกว่านี้อีกไหม
ไปเลย
ใจเย็น
ทำไงดีอะแซ่บหมดเรือแล้วว่ะ
เราอยากได้ของแซ่บๆไปหามา ไม่ใช่เวลามาส่องกระจกนะไม่ใช่เวลามาส่องกระจกนะ เข้าไปได้ไงป้า
แซ่บแน่
นี่ค่ะ
ซองใหญ่ขนาดนี้กินกันได้ทั้งเรือน ตะวันรสยำแซลมอนแซ่บนัวลองดูเจ้าค่ะแซ่บสุดๆ
แซ่บ นี่พวกเธอ มากินด้วยกันสิ
เปิดตะวันจบกันยาวๆจบกินกับเจ้ากินกับยังกะแซ่บ
โจ๊กกระโจ๊กกระจิ้ม
เปิดตะวันจบกันยาวๆ